ท่านไหลกันไปต่ออีกวายช่องไกลเกินแล้วจังหวะนี้คูณ10กันไปดีครับ เอ้ยใช่ไหมเอาเรื่องครับผมจัดไปดิ ให้หายหงุดหงิดไว้เว้ยขอตังค์ให้หายหงุดหงิดหน่อยเว้ย จัดไปเว้ยวันนี้ไว้เที่ยวร้านเหล้าไว้จัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้รวม 22,650 บาทของแต่เลยวะ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจัดแล้วนะจ๊ะอย่าลืมเข้ามาดูเข้ามาชมด้วยนะครับผม ขอยาผมรีเกมไปสักหนึ่งทีก่อน โอ้โหตายห่าแล้วจังหวะนี้เป็นอะไรวันนี้ เกินไปบางทีอ่ะเอาตายห่าแล้วจังหวะนี้ ไหลกันไปเรื่อยๆลื่นๆหน่อยดิโอ้โหรีไป8ครั้งไอ้เย็ดเข้เป็นไรวันนี้ ไป มีพูดพร่ำทำเพลงครับผมวันนี้ จัดไปเลยแล้วกันหงุดหงิดเลยอะ อะไรวะมันเป็นอะไรวะวันเนี้ย เฮ้ย มันเป็นจะได้วะมันเป็นจะได้ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยดีและจัดไปสวยๆงามๆหน่อยดี ไม่เข้าอีกแล้ววะ เกินไปไว้ใช่ไหมหงุดหงิดวะ วันนี้เป็นไรวะ แม่งทำอะไรก็ติดติดขัดขัดกันไปหมดเลยอ่ะขนาดแม่งจะเล่นก็ยังติด เหลือจะเชื่อว่าจังหวะนี้ ยัดไปแล้วมา300 บาทกับ30หมุนกันไปหน่อยดิ ดูดิว่าแม่งจะเข้าเปล่า เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรกันไปดีครับแล้วจังหวะนี้หนักๆเน้นๆ เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับท่านไหลไปดิ เกินไปแล้วบางทีอ่ะบางทีก็เกินไปนะจ๊ะ เกินเลยแหละ เฮ้ยไม่เข้าให้เลยเนี่ย ทำเล่นไป ตายห่าเราพระเยซู พระเยซูจ๋า จะได้เอ่ยโอ้โหตายห่าแล้วมันเป็นจะได้อ่ะ เฮ้ยไม่เข้าจริงๆนะเนี่ย โอ้โหว่าจะเข้าวายไหลกันไปต่ออีกขอสวยๆของงามๆหน่อยดีครับท่าน แม่ง เว็บก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อืดอาดยืดยาดชิบหายเลยมาหน่อยดีครับแล้วจังหวะนี้คูณ15ไหลกันไปต่ออีกสับลงไปดีครับ สวยงามๆกันไปแล้วจังหวะนี้ฟรี จะได้ระครับท่านเข้ามาเหอะโอ้ขอร้อง จัดไปสวยๆงาม15หมุนกันไปครับทุกท่าน ไหลกันไปขอสวยๆของงามๆแล้วกันและจังหวะนี้ไหลกันมาก่อน30 บาทแล้วผมมีตัวต่อไหมไม่มี ยังไง มาดิครับพิซซ่าหน้าฮัทครับผมแล้วก็สวยงามพระราม8ครับผมจังหวะนี้คูณ10มารอแล้วครับท่านไหลกันไปต่ออีกวายช่องไกลเกินแล้วจังหวะนี้คูณ10กันไปดิครับ เอ้ยใช่ไหมเอาเรื่องครับผมจัดไปดิ ให้หายหงุดหงิดไว้เว้ยขอตังค์ให้หายหงุดหงิดหน่อยเว้ย จัดไปเว้ยวันนี้ไว้เที่ยวร้านเหล้าไว้จัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้รวม 22,650 บาทของแต่เลยวะ ยัดกันไปผมจังหวะนี้รู้เรื่องกันแน่นอนนะผมมา เหลืออีกตั้ง14หมุนนะผมไม่กลัว อะไรยัดไปแล้วจังหวะนี้ไหลกันไปต่ออีกขออีกสักเล็กน้อยครับท่าน ไหลกันไปต่อหน่อยดิ เอาหน่อยดีจ้าจังหวะนี้ไม่เข้าเฉยเลย จะได้มันเป็นจะได้ละจัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้ร่มแล้วจังหวะนี้คูณกันไปอีกมีมาต่อไหม มาดิครับ จังหวะนี้ถือว่าได้ถือว่าโดนนะผม 2,000 หรอบ้าบอ 8,500 โอ้ อะไรวะเนี่ยวันนี้มาหน่อยดิ จะได้ระครับท่านแล้วมีมาต่ออีกสักเล็กน้อยไหมสวยงามพระราม8แล้ว ไงผมมายังไงล่ะครับโอ้โหไม่เข้ายังไง จังหวะนี้มันเป็นจะได้ ขออนุญาตจบเลยนะครับถ้าไม่เข้าอีก ไม่เข้าเราก็ขออนุญาตจบครับผม ไม่สนใจแล้วจังหวะนี้กำไรมาแล้วจ้ายัดมาเต็มที่ครับผมสวยงามครับท่านมา สำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมเนาะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า